มาแล้วครับ
หายยัง
ถ่ายแล้ว พี่ปาดน่ากลัวมากเลย
เอาเหรอ
กลัวมือพี่นี่แหละ
กลัวไหมกลัว
ปาดแบบฟืบเลยอะ
ลอกกันแหละ กลัวบาดมือไม่ใช่ไหม ได้ไหมวะ อืมอืมหน้าตาดูปกติดีไม่หลุดไม่แตก
อืมโอเคครับ
จ้า thank you จ้า
ปิดนะครับ
อ้าว ใส่น้ำไงล่ะคราวนี้
เปิดไอ้ฝาสีออกฟ้าๆนั่นแล้วแบบพี่ค่อยๆแกะนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
ถอดไว้ก่อน
พอตรงไหนวะมันจะ stop
กดกดตัดแล้ว โอเค
ก็ดีถือเป็น โชคดีของเด็ก
พี่จะหันไปไหนเนี่ยหันหาผมเหรอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่สิ พี่จะหันไปทางอื่น
เตาเตารีด
อ๋อนี่ไฟเข้าแต่ดูซิว่ามันปล่อยไอไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไรอาจารย์
ถ่ายทำไมอะครับ
ใช้ว่า
ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ถ่ายว่าของใช้ได้ไม่มีปัญหาจะได้เคลมได้ไง
อ๋อแล้วแล้วได้เริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนแกะกล่องยัง
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เตารีดถ่ายตั้งแต่แกะกล่อง
ถ่าย
ตอนรีดไอ้น้ำใช่ไหม
แล้วครับ
เตารีด
เตารีดไอน้ำอ่าพี่เล่นไงต่อกดวะหรืออะไร
ใช่ รอมันต้องรอนิดนึง
ซื้อมาเครื่องเท่าไหร่ มันทำไมเครื่องเล็กจัง
แปดร้อย แปดร้อย
อุ้ยแต่แพงกว่าเตารีดทั่วไปอีกนะ
ใช่ก็มันเล็กตัวเล็กไงแต่ก็แบบอยากรู้ว่า
มันจะสะอาด
มันร้อนไหมวะ
มันหายแดงแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวเส้นลายมือหายนะอาจารย์นะระวังนะ
แป๊บนึงครับอ่า
ทำไมมันไม่มีไอ้น้ำออกคือต้องกดเหรอ
พี่ พี่กดยังอ่ะ
นี่ไงในแค่นี้แหละที่ดู
ไม่ เขาร้อยไปมันก็กดอย่างนี้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้โอเค
แต่ว่าจะถ่ายยังไงให้เห็นไอ้น้ำแต่แต่เสียงมา
เอาไว้
อยากรู้แค่มัน
ร้อนไหม
อุ้ยร้อนร้อนเลย
ร้อนมากเลยเหรอ
ไม่เห็นร้อนเลย
เออ เอา ไม่ถึงร้อนเลย
หนังหนา
ร้อน
ระวัง
หญิงแกร่ง
นฤมลเธอแข็งแกร่งไปด้วยอันนี้เอามืออังตอนนี้เอามืออังตอนนี้ดู อังเฉยๆนะอย่าแตะนะร้อนนะ รู้สึกไหม
ไม่
น่ากลัวผมปิดแล้วนะพี่
เราจะรู้สึกยังไงอะ
พอแล้วพอแล้ว